อันที่สองของการออกหน่วยตัดผม ที่โรงเรียนวัดดอกไม้ อ่าไกลจะหล่อเลยเห็นไหมเอาข้างหน้าออกแล้วดูหล่อมากเลยเห็นไหมหล่อไหมครับ พี่เขาตัดเก่งไหม ให้พี่เขาผ่านไหมครับ
ตรงนี้ไหมเอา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 ไว้แค่นี้นะ
แค่นี้แล้วกันเนาะเนี่ยไว้ข้างนี้เห็นไหมเนี่ย
<laughs> ไว้แค่นี้นะ กลับไปบ้านเดี๋ยวให้พ่อตัด
โอเคนี่ก็หล่อแล้วเนี่ย สิวเต็มหน้าแล้วคนเนี้ย เสกซาลอนยังไม่ใหม่กับเสกซาลอน ติดงานอีกไหมเนี่ย
โอ้โหไม่ติดคอนเสิร์ตครับ
เมื่อคืนเล่นคอนเสิร์ตเดี๋ยว
พอแล้วเดี๋ยวตัดได้หมด
นะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวยงาม อันนี้มือซ้าย เอกมาตั้งอะไรกล้องอาจารย์ว่าทำไมมันมืดลง ทำให้เป็นออโต้
ก็อาจารย์ปรับมันไม่มีปรับไม่ได้ปรับสว่างเวลามืดไม่มี
อืม จะมีเห่าไหม หืม
ไม่มีครับ
ทำไมไว้ทำไมยาวๆข้างหน้า แก่แก่เดี๋ยวไว้ดูตอนตัดเสร็จนะเอาข้างหน้าออกมันจะเด็กเลยหล่อขึ้นมาเลยเนี่ยตรงเนี้ยเอาออกเนี่ย เอาไว้หนีหนีบเปียเหรอตรงเนี้ย ดูดิ
กินไหม
ไปหลังสะบัดเลย ข้างบนพอแล้วนะครับ เคยได้ยินเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะ
<laughs> อาจารย์
เรื่องเล่าอะไรนะ อะไรที่มันได้มาง่ายๆมันมักจะอยู่กับเราไม่ถาวร
ว่าอะไรคะ ค่ะ
แต่อะไรที่มันอยู่กับเราถาวรอ่ะมันมักจะไม่ง่าย แต่มันก็เป็นไปได้ไม่ใช่ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้นะ
ค่ะครู
นึกออกไหม
นึกออกอ่ะ
มันไม่มีอะไรง่ายแต่ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ นะดูอย่างกุ๊กไก่ดิเจ๊ไก่เราทีแรกมาโอ้ภูมิใจมากเลยฝึกเครื่องมือ พกอย่างเดียวเลยเห็นไหมพอตอนตัดออกมาเป็นไงเลยเนี่ย ไม่ธรรมดา อันนี้ก็โดนเคี่ยวเข็นจากผู้ปกครองทางบ้านนี่ไงที่พูดเห็นไหม แต่ตอนนี้อาจารย์ก็เริ่มช่วยน้อยลงแก้น้อยลงตอนนี้ทำเองได้เยอะขึ้น มั่นใจเยอะขึ้น นะครับ น้องหนึ่ง เข้มโดยอาจารย์ใหม่นะครับ
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งใช่ไหม สวยงามด้วยใช่ไหม
สวยงาม ของพี่โก้
ครับ
ยังไม่สวยครับผมยังเป็นเหลี่ยมอยู่ <laughs> ยังไม่เสมอพี่โก้ต้องวางหวีให้กลมครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับผม
ค่อยๆเดินนะ
ครับ
ทีละครึ่งหวีเรียกเด็กมาเลยพี่ไก่นนๆ ลูกค้าเหลือเยอะอยู่นะยังเหลือเยอะอยู่ อันนี้ไม่ต้องรีบนะครับวันนี้เด็กโต
ครับ
นั่งลงหน่อยขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ
สัมภาษณ์ออกช่อง YouTube นะ ข้างหน้านี่เอาไว้ทำไม
เอ่อผมมันมันเท่ดีครับ
เหรอขอเปิดหน้าหน่อยสิ ขอดูหน้าหน่อยลูก มันถูกกดไหมล่ะเนี่ย หึ ไม่ถูก ไว้หน้าละแก่มากเลยนะเชื่อครูไหม ดูดิว่าตัดออกสั้นๆนี่จะหล่อมากเลยลูกแล้วเรียนหนังสือจะเรียนเก่งมากเลย
ผม
ไว้ยาวๆนี่หัวมันจะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วนี้เราอ่านหนังสือไม่ค่อยออกมัวแต่เกาหัวเนี่ยจะเรียนหนังสือก็เกาหัวเนี่ยเลยอ่านหนังสือไม่ทันเพื่อนเลยเนี่ยลองตัดสั้นๆดูนะสั้นๆเป็นเด็กนักเรียนธรรมดาเนี่ยเรียนหนังสือเก่งมากเลย เชื่อครูไหมเนี่ย
ครับ
จริงๆอ่าเดี๋ยวลองตัดดูนะเดี๋ยวเทอมนี้สอบแล้วค่อยดูนะอยู่ปอไหนตอนนี้
อยู่ปห้าครับ
ปห้าใช่ไหมปีหน้าปอไหนครับ
ปีหน้าปหกครับ
ใช่เหรอคิดว่าได้ผ่านได้ผ่านไหม
ผมว่า สิบเต็มสิบ
สิบคูณสิบนี่คือไม่ผ่าน
ผ่านครับ
อ๋อคิดว่าได้ขึ้นปหกแน่นอน
แน่นอนครับ
ไม่มีลงปสี่นะ
ไม่มีครับ
<laughs> ปีนี้ปห้าปีหน้าปสี่
อ๋อ
เจริญมวบมวบ <laughs> นะครับก็อยู่กับเด็กนะครับเออมีความสุขที่ได้ทำ ในสิ่งที่เรารักนะครับ รักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักแล้วเราจะอยู่กับมันได้นานจริงไหมนานา
จริง
แล้วทำไมที่บ้านชอบบ่นให้เขาจังเลย
พี่จะบอกจะคุณไม่ให้ตัดเลย
เหลือ
ห้ามตัดหัวฉัน
ตัดผมตัดผมค่อยไม่หล่อสิ ใช่ไหม สวัสดีครับสัมภาษณ์หน่อยครับ อยู่ปไหนครับ
อายุปห้าครับ
ปห้าครับปีหน้าปไหนครับ
ปหกครับ
คิดว่าได้ขึ้นไหมครับ
น่าจะได้ขึ้น
น่าจะได้ขึ้นมั่นใจเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าสิบเองเหรอโอ้โห เรียนมาทั้งปีทำไมไม่เอาร้อยเลยลูก
สัมภาษณ์คนนั้นหนึ่งนั้นมาแล้ว
คนไหนครับ อ๋อคนนี้เหรออ่ะสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่อ้วนครับ
สวัสดีครับ
พี่รูปหล่อครับอยู่ปไหนลูก
ปห้าครับ
ปห้าทำไมแก้มตึงอย่างเลยครับกินข้าววันละกี่ชามเนี่ย
อืมสองครับ
สองทำไมตัวตัวใหญ่กว่าเพื่อนเหรอครับดูดูเพื่อนปห้าเหมือนกัน มายืนคู่กันสิลูกมามายืนคู่กัน เดี๋ยวเรามายืนคู่กันสิน่ะ ไหนขอดูซินั่นโอ้โหมันเหมือนเลขสิบเลยนะครับเนี่ย เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ดูสิเหมือนเลขสิบเลยเห็นไหม <laughs> ทำไมอ่ะเวลากินขนมแบ่งเพื่อนบ้างไหมนี่ แบ่งเหรอ เนี่ยเดี๋ยวตัดผมเสร็จได้ขนมอีกคนละห่อนะหนูเห็นขนมไหมนะนะ แบ่งเพื่อนตัวเองกินครึ่งห่อให้เพื่อนห่อครึ่งดูโอเคไหมอันนี้ปอไหนนี่คนเนี้ย
ปหนึ่งครับ
โอ้โหใช่นึกว่าเด็กปหนึ่งเลยดูดี ทำไมตัวเล็กจัง คนนี้แยกกินขนมหมดเลยใช่ไหม ว่าเรียนหนังสือเก่งไหม
ก็ใช้ได้
พอใช้ได้ปีนี้ปห้าปีหน้าปไหนครับ
ปหกครับ
มั่นใจเหรอ คิดว่าอยู่ปห้าหรือปสี่ดี
ปหก
เอ้าเหรอแน่ใจนะ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อแล้วทำไมคนนั้นถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ สงสัยได้อยู่ปสี่ต่อ สนุกไหมเรียนหนังสือ
สนุกครับ
แล้วได้นอนกลางวันไหม
ไม่สนุก ไม่หนุก ไม่ครับไม่หนุก
ไม่ได้นอนตอนอนุบาลได้นอนไหม
นอนครับ
เอาทำไมแล้วแล้วนอนไหมตอนอนุบาล
ไม่
ไม่ชอบนอนแล้วตอนนี้อยากนอนอยากตอนนี้อยากกลับไปเรียนอนุบาลไหม
ไม่ครับ
ทำไมอนุบาลได้นอนกลางวันด้วยนะ กินข้าวเสร็จอาบน้ำทาแป้งกินนมนอนเลยนะ
ไม่
ไม่เอาเหรอ
เอาคนนู้นบ้าง
นนชอบใช่ไหม อยากกลับไปเรียนอนุบาลไหม
ไม่เอาไม่เรียนเลยครับพี่
หล่อแล้วครับคนนี้ ขอเงยหน้าหน่อยลูกเงยหน้าหน่อย อย่าทำหน้าย่นเดี๋ยวมันแก่เดี๋ยวสิวขึ้น
เออยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เออ เห็นไหมเนี่ยเอาข้างหน้าออกแล้วเป็นไงหล่อไหมทีนี้เนี่ยดูดิหันหน้ามาดิ นั่นน่ะมันหล่อขึ้นตั้งเยอะเลยไปไว้ทำไมข้างหน้าเหาก็เยอะ เปลืองแชมพูอีก ไหมนี่นี่ดูน้องนี่นี่น้องน้องน้องทำไมเครียดจังเลยลูกยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยครับยิ้มหวานแล้วยิ้มหวานเดี๋ยวให้ขนมห่อหนึ่ง ยิ้มหวานหน่อยครับนี่ โอ้ได้ให้ขนมสองห่อเลยคนเนี้ย
ได้ ได้